สบายดีพี่น้อง พ่อเสี่ยวหิวข้าวแฮงพี่น้อง <laughs> ใจว่าซั่น หันมาทางนี้ติพ่อเสี่ยว เออ
สบายดีครับ กินหมี่ ขึ้นแต่ไถนาลำนา สำนา ว้าย ไปหาแม่ เฮ็ดจังได
อยากกิน
อยากกินกะไปเอาถ้วยไป เอาถ้วยพ่อตักให้ ถือไป
เฮือนรถได้มาอยู่พ่อเสี่ยว
มื้ออื่นสิไปเอา บ่มีคิง
โอ้ คิงรถนั่น อันยายแปรเอาไปพี่น้อง โห เพาะ เพาะ เพาะ
พอใจ
เพาะ เพาะ
พอใจ
เพาะ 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 นะ มันสอนนะเด้อ มันสอนเว้า เพาะ เพาะ อีพ่อจะสอนมันบ่ กะปานมันทุ่มหน้ามันแฮงนี่ เออ เพิ่นตีพ่อเสี่ยวล่ะ อย่าลูก อย่าเฮ็ดแนวนั้น
พอใจมาแล้วพู้น พอใจมาแล้วพู้น พอใจมาแล้ว
มันอยากตี
พอใจมาแล้วพู้น
ไปตีพ่อได้ลูกนะ อยู่เทิงพี้นะ เฮ้ย เจ้าจะขึ้นมาจั่งเอานะ มันฮ้องพ่อเป็นแล้วได๋หั่น
พ่อ
อันนี้นะ อันนี้นะ แต่ละคน โอ้ย หัว
น้อยพอเด้อนี่เด้
จะมาเป็นแนวนั้น ใจเข็มอะไรสิแทง เอาไปเมี้ยนแม่ใจ อีเอาไปเมี้ยนนะลูก
เอาช้อนมาให้
เอาแว่นใส่ที่สีดื้อ
ว่า
เอาบ่ เอาบ่
ถ่ายยาก
ไปกินอยู่มี
บ่
เอาแม่
มีแบบนี้บ่
มีเส้น
มีน้ำใสนำ
เอาน้ำใสผสมกับ
น้ำใสทำบักอีน้อยเด้อ อาหารแลงมื้อนี้พี่น้องกินง่ายๆ พี่น้อง ต้มหมี่ไผมันแล้ว
มีแฮง
บ่ได้เห็นเบิดมื้อนี่
มันคักบ่พ่อเสี่ยว หรือเป็นได
มัน
มันต้องใส่ตู้เย็นได๋พ่อเสี่ยว
ก๊อก
บ่แม่นน่ะ ถือมือมันกิน
<laughs> ใช้จากกระปุกมันเองนะ
มันกระปุกตัวนั้นเด้
เออ ตัวนี้ โอ้ย เออ อันนี้ของชูข่อย มันเบิดแล้วตัวนี้นะ
มันสิถึง
ตัวความไผมันคือมีแกงกระปุกนะ
เกือบถึง
โอ้ยม่วนจังเด้เนาะ
โอ้ ลูกไปลงไทยเด้ มันม่วนแฮง
กินแม่ แม่หมู นี่จ้ะ นี่บ่
แล้วจะว่ามาส่องหน้าส่องตาเฮา เพราะว่ากำปั้นทุบหน้าเฮาตุบโลด เจ้าเป็นแนวนั้น เป็นแนวใดเบิ่ง สิสัมภาษณ์พ่อใหญ่พาม นอนกับยูกิมื้อคืนนี่อยู่ห้องอันนอน เฮ็ดแนวใดมันจั่งหลับมื้อคืนนี่
โอ้ย อย่างนั้นมันบ่ตีกูดิ มึงไงตีกันเนาะ
เมื่อยนี่ มันตีแนวใด เฮาคิดอยู่ โอ้ย มันสิกุมตีตาอีพ่อละเนาะว่ะ เอาขาตั้งกล้องไปช่วยลงเลยลูก
เลี้ยงหัวหนังหัว
บ่ปากนำกะตีอีก นั่นแล้ว มันบ่ได้อยู่บ่ได้นอนย้อนนั่นแล้ว ดีแต่มันบ่กุมตีตาเจ้า
แล่นคือห้องมันกว้างเฮ้ย เอาของเอาไปขังในห้องเอง ห้องอันน่ะ มึงดูน่ะ บ่ย่านเจ็บ แม่ลงแม่ โอ้ย ตำเขาเนาะ
ให้กินได้ ให้กินอีก
สบายดีพี่น้อง มีแฮงไปแนวหนึ่งบ่แล้วดำนาเลยบาดนี้ นับแต่ตะกร้า 10 ตา
แล้วแต่สิเฮ็ดแล้วเนาะ นอนสองคนเจ้าเอ้ย
ตีตา ตี
พอแล้วหำ
เรายืนเต้น
พอแล้ว
ล้มลง ไปนอนนี่ว่าดึงแขนแล้วก็นอนบาด
ว่ามันอยากนอน มันนอนเองดอก มันมักหมุนแขนนะ มันได้หมุนแขนเจ้าอยู่บ่
เออ ดึงแขนแล้วก็นอน
มันกุมดึงออกแล้วได้หั่นนี่ เห็นบ่ สองหน้าสองตา เห็นบ่
อ้าว เก่งแท้ว่ะ มีหลายสัตว์นี่
คือหน้าเฮ็ดเฉยๆ แท้
หาทางแล้วเฮ้ย คันหมู่ว่าเจ็บบ่ลูกก็ไห้แล้วหั่น
สอดใช้
โอ้ย
แม่ ไปชนนะฮะ
ฮะ
ไปชนของกินได้ค่ะ เอามา
จ้ะ จ้ะ มาใส่อีกกับว่าเจ้าเห็น
กินแล้วแล้ว เอาใส่กินให้มันอิ่มแล้วแหละเว้ย
ใส่
กินเบิด พอเสียเราก็กินหมากเส้นคือกัน <laughs> ก็สิเป็นหยัง งานนี้พ่อเสี่ยวจัดเต็มพี่น้อง มาม่า 5 ห่อบ่
เดี๋ยวหาแล้ว
น้องแล้วอี
เอาโลดอายลาวหล่นมุ่นรักกินมันอิ่ม
อย่ามันก็จะเป็น
กินแทนข้าวนะพ่อเสี่ยว
อืม
กินอิ่มแล้วแล้วก็อิ่มอาหารลาวโลดแก้ใส่โลด
อิ่มเนี่ยก็อิ่ม
แซ่
มาม่าอาหารแรงพี่น้อง
ติ๊บเข่าเด้อได้
มาม่าน้องยูกิ
โทมมากระดา
ป้าน้องยูกิเพิ่นซื้อให้มื้อแม่น้องเทนมาส่งอะไรพี่น้องสองศพ
โอ้ย ขอบคุณขอบคุณเด้อป้าน้องยูกิ
โอเคมีว่ะ
กินข้าวแต่ข้าวเจ้า
แม่ดูอยู่บ้านนี่กินซองห่อกับเขา
เตรียมนะ
เออกินข้าว
อยู่บ้านไม่ได้กินกับข้าวแล้วตุ่มสองห่อแล้วก็กินกับข้าว
ข้างหอ
อ่าแล้ว
นอน
บ่ทาดีทาดี
เพชรได้ลูก
เอามาถ้วย มึงแม่ตักให้พ่อก่อน
มาพี่กินเพียวๆพี่น้องงวดหาไปซะเลย <laughs> มื้อนี้ช่วงใช้สิเจอมาม่าเบิดซุคนเนาะ ตัวเองนี่ก็
เอาถ่านใส่โลดต้มกินไฟกินมัน ถ้าอยากกินทำได้จ้ะ
มื้อนี้งดเฮ็ดกิน
เพื่อกูเลย
เออหามเผื่อพอเด้อ
มึงหน่อยใส่ต้นใส่แล้วมาปรุงอ่ะ
หมออีเผื่อพอกับ
ใส่แล้ว
เท่าใจกับเผื่ออีกที
เจ้าสิเผื่ออีบ่เขาเจ้าบ่เผื่อให้แม่ม่นต้มให้พ่อต่างหากห่อหนึ่งเจ้าสิกินไฟหรือสิกินสม
ตัวใสบ่
กินอะไรซะนะ
เอาตัวบ่ใสรสส้ม
กินตัวสม
ตัวบ่ใส
เฮ้ยลวกให้ได้ในเฮ้ยห่อหนึ่ง
เอารสสมบ่
สมเออสม
ตัวใสนั่นอยู่ใสหำ
อยู่ เรือน
ตัวใส่ก็เอาออกมาโลดเอาไว้กินไปอยากแล้วก็กิน
ไปจ้ะ
มีพูด
เอาไปก่อน
ของให้พ่อก่อนเขาอยาก
ไป ไข่ก็เบิดแล้ว
เบิร์ด แต่เดียว
เนี่ย
เออแต่หนึ่งเหมือนหนึ่ง
แต่ถึงมือหนึ่งคุ้มค่าเลยกินคักอะลีมื้อละแตะพี่น้องเอ้ยไข่
อยู่สองหน่วย
พอ
เด้น่ะต้มไว้ยังบ่ได้เบิดเครื่องมันกูบ่ได้เอาไป
เอาให้แล้วใส่มีนะ
อันนี้น่ะเฮ้ยนั่นน่ะในกระตาน่ะ
เออมันจะเอาใส่
กระตาใหญ่กระตาใหญ่ยับไปกระตาใหญ่ ดึงถุงยางขึ้นมาแล้วคุณจะเห็น
ห่อเดียวสิบอก
เอออีพอเรากินบ่หลายปกติเราแห่งก็กินแต่น้ำบักอีช่องคำๆเห็นหมูกินและอยากอะนะเฮ้ย
มาพี่มาพี่
อืม
เห็นหมูกินซั่วๆและอยากปกติเรากินบ่ได้เบิดพอห่อนะ
มันเบิดแล้วมันเบิดแล้วนี่พอใส่
คันบ่ลาบ่หิวเราก็กิน
เรียนสูตรกูบ่หนา
นี่เรากินกับสาวงามเสือเหลืองนี่
ข้าวต้มบ่ได้ใส่ผักใส่หยัง
กี้ จะเป็นตาตีเธอบ่ใส่นะนี่นะบ่
อันนั้นมาตื้ม
มันใส่เสื้อยืดนี่มันคือเนาะ โทรหาแม่ใหญ่มึงแหน่แม่ใหญ่มึงโทรมาน่ะบ่ได้รับ
โตดูก่อน
โอ้ย ไผ
แหวนหันเลยไรเว้ย
ไผส่งคืน
เฮ้ยมาม่าเสืออันนี้ เสือ
ห่วยห่วยห่วย อืม
ใส่ยาเสือพอ
เอาไปให้เราเลย เอาไปปรุงปอกให้เราเลย บ่ใส่จานให้เราก็สั่งไปสดๆรสเพียวๆโลด
ขาแขนเลยร้อน
อย่าให้มันเต็งนะแต่เฮาผู้ใหญ่แท้ๆมันเต็งแขนเฮานอนขึ้นนะเฮายังคัดเลย
เดี๋ยวน่าจะใส่
จ้ะ
โอ้ย ดูเอ้ย
ต้มแล้ว
ไป
มันน่าจะใส่มาใส่
ใส่บ่เบิดแต่สิสมโปะข้างหลัง
ไปย่างมันไปย่างมัน
กะยามันกะยามันกะยามันอย่าให้มันกินโลด
อย่าไปหยอกต่อรอแตน
อืม แต่นางมนต์แล้วหมักหยอกต่อรอแตนหยอกผู้ที่ให้แล้วกันน่ะแม่เด้น่ะ ฮะเราก็สิกัดออกพี่เออ
น้ำน้ำมา
เบิดแล้วลูก
นี่น้ำ
อีกดนั่นใช่เจ้านั่นน่ะ
ข้าวปุ้นมื้อน่ะก็แซ่บๆเด้อเว้ยเฮ็ดพอดีกินซั่นน่ะเนาะ จักมื้อจึงเฮ็ดกินเองเนาะเฮ้ย
เฮ็ดน้ำอุจุ
เออเฮ็ดน้ำอุจุแบบมึงเฮ็ดมื้อน่ะแซ่บ กูก็จะมาตักง่างเสียว่าซั่นกูก็ นี่นะมนต์กูก็ยุบผักเสริมใส่ผักเสริมใส่กูสวดไป2-3คำกูคิดพ้อมื้อนั้นมึงล้างผักเสริมบ่รอดเกือบกูกินบ่งกูมายุบผักเสริมออกอีก <laughs> ทำไมกูบ่หิวข้าวกูบ่ใส่ซะมันกลางคืน
มันบ่ออก
มื้อนั้นจะสิกินบ่เสียวเอ้ยบ่งตัวบักใหญ่ตายแต่หนาวมึงเอ้ยว่ะมาคิดพ้อมื้อน่ะอยากกินบ่งมายุบผักเสริมออก
มันยังคือเบิดผักหอม
ผักเสริมใหม่นะ
เติม
เสริมฝรั่งอันนี้นะ
ฝรั่ง เติมฝรั่ง
บ่ค่อยฝนเลยนะ
เสริมฝรั่งแล้วก็เสริมมันลาวเสริมลาวนะใบกูด
คือกัน
เออ
มาเถอะผักหอมยออันนี้ผักหอมป่น
หอมยอ
จะพี่จะเขียนอ่ะ
จะดีพอได้อลูกฮันเด้น่ะขอได้ปกก็ได้ค่ะ
ฟัง
น้ำอีกลูก
แซ่บ
ลวกให้อีเคยบ่อิ่มกินแทนข้าวต้องให้มันอิ่มๆแน่มน
กินนะ
หยอดใส่
อ่ะจัก
ยังบ่เอาน้ำกิน
ผู้มีเรือแห้งนะ
<laughs> เออเนาะ
มันก็อยาก
ไอ้ผู้เฮ้ยมนมึงกับ
มันบ่ได้เจ้าค่ะ
นี่สวยตัวนี้ไม่ใหญ่นะ
แต่กินเนี่ยที่ย่ำได้ย่ำที่เงาก็สู้ก็สู้ยังไง มันจงออกจริงเข่าเลย เขาก็ย่านโตเขาเพ่งโตแต่ว่า
แล้วคือ